มื้อเช้าวันนี้แล้วครับ บะหมี่แห้งนะครับ บะหมี่แห้งหมูแดงเกี๊ยวนี่ครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำซุปด้วยนะครับ นี่ ซุปของเรานะครับนี่ เติมเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งครับ ล้างช้อนล้างช้อน โอ้โหสุดยอดเลยเช้านี้ แน่นเลยเอาแบบแน่นเลย นี่ครับ ชิมน้ำซุปก่อนครับ ไม่เค็มนะ ตัวนี้ไม่เค็มออกจืดๆนะดีครับ เค็มมากไม่ไหวตอนนี้ เค็มต้องเติมน้ำร้อนหน่อยฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นโรคไตกันนะครับ เกี๊ยว มาเลย เบี้ยวเพียง นี่ ครับ